ครับขอบคุณครับขอบคุณ MC พี่โอด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีนะครับ ในเช้าวันพุธที่ 8 วันนี้นะครับกับสมาชิกนะครับทุกท่านในห้องนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็นมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคนใหม่นะครับอาจจะเป็นคนใหม่จริงๆเลยนะที่เข้ามาฟังวันนี้เป็นวันแรกนะครับมาเปิดโลกทัศน์ของตัวเองนะครับมาฟังเรื่องราวแล้วก็สิ่งดีๆที่ในห้องนี้นะครับมีผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็ความรู้มากมายที่มาแชร์แล้วก็แบ่งปันกันในห้องนี้นะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นแฟนนะครับตัวยงของห้องนี้เลยนะครับแล้วก็ได้มีการส่งลิงก์ต่างๆนะครับให้กับทีมงานได้เข้ามาฟัง มีหลายๆคนนะครับที่เกิดจากห้องนี้ครับที่เขาตัดสินใจนะครับในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจแล้วก็เดินไปกับพวกเรา ห้องนี้แหละเป็นห้องที่เปิดใจเขาได้นะครับแรกๆเขาอาจจะ ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราไปบอกต่อเขาแน่นอนครับไม่มีใครเข้าใจแต่ครั้งแรกถูกต้องไหมครับก่อนอื่นก็ต้องขอ แนะนำตัวก่อนนะครับผมโค้ชลาเต้นะครับชื่อจริงชื่อธีรธรรมเที่ยงสวัสดิ์นะครับตอนนี้ก็กำลังพูดคุยนะครับหรือว่า conference นะครับอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับเห็นไหมครับว่าวันนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับเราสามารถที่จะมาพูดคุยนะครับมาพบปะแบบ พูดคุยแบบนี้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ดีๆแบบนี้ซึ่งกันและกันได้นะครับวันนี้ ตกใจนะครับ <laughs> ตกใจมีเสียงสะท้อนด้วยนะครับโอเคครับก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ เขาเรียกว่าให้โอกาสผมนะครับได้มารู้จักกับบริษัท Top Up Tourist นั่นก็คือพี่สาวของผมนะครับคือพี่แก้วแล้วก็พี่สุรินทร์นะครับซึ่งทั้งสองท่านนี้เป็นคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนคือ การ เคยร่วมธุรกิจกันมาก่อนนะครับเคยทำอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งที่ที่ผมกับพี่ๆเขาทำกันเนี่ยคือจะเป็นในส่วนของการทำเครือข่ายเหมือนกันเป็น network เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะขายสินค้าเป็นอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางผมคิดว่าหลายๆคนนะครับในห้องนี้ก็เคยผ่านประสบการณ์นี้มาบ้างแล้วนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย ผม อยู่ประมาณปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาจะเป็นสถาบันนะครับในเรื่องของการสอนทำออนไลน์ แต่ว่าการที่เราไปเรียนเนี่ยคือไปเรียนฟรีนะครับจากนั้นใครที่ไปเรียนแล้วนะครับมีความรู้แล้วแต่ยังไม่มีในส่วนของสินค้าที่จะเอาความรู้เราเนี่ยไปใช้เอาไปขายสินค้านั้นเนี่ยเขาก็จะมีสินค้าให้เราขายแต่การที่จะขายสินค้าเขาก็ต้องมีการลงถูกไหมครับการลงทุนแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันค่อนข้างจะสูงนะครับหลักหมื่น 20,000ขึ้นไปแต่ที่ผมมาทำมาเนี่ยก็คือหลักตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นมันก็จะมาถึงช่วง ที่โควิดระบาดนะครับช่วงนั้นน่ะ คือเราไม่สามารถที่จะเดินทางหรือว่าเข้าไปยังบริษัทได้ปกติคือจะเป็นโค้ชนะครับที่ช่วยบริษัทสอนในเรื่องของการทำออนไลน์นะครับแล้วพอดีมันติดโควิดนะครับบริษัทก็ปิดนะครับสถาบันเนี่ยเขาก็ปิดลงไม่มีการที่จะให้คนเข้าไปเรียนปกติคือเขาจะให้คนเข้าไปเรียนที่นั่น จากนั้นพอมันไปเรียนไม่ได้เขาก็เลยปิดนะครับเลยมีการสอนทางออนไลน์แทน แล้วทีนี้ผมก็ได้รับโอกาสนะครับโอกาสดีๆก็คือช่วงนั้นแหละต้องขอขอบคุณโควิดด้วยนะครับหลายๆคนก็อาจจะมาเจอหรือรู้จักบริษัทอาร์ตก็ด้วยวิกฤตนี้เหมือนกันนะครับแต่เราเห็นว่ามันคือโอกาส แล้วก็มีพี่นะครับทั้งสองคนที่ผมเอ่ยไปแต่ตอนแรกคือพี่แก้วกับพี่อ้นนะครับหรือว่าพี่สุรินทร์ได้มอบโอกาสนี้ให้กับผมได้บอกผมว่า วันนี้เราต้องทำออนไลน์ถูกต้องไหมครับแล้วสิ่งที่เราต้องใช้นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือและก็อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วเราต้องมีการติดต่อสื่อสารก็คืออาจจะโทรหาลูกค้าแต่วันนี้พี่เขาถามว่าผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับแรกๆเราไม่ได้รู้หรอกนะครับว่า บริษัทนี้เขาทำอะไรแล้วเราไม่รู้หรอกว่ามีบริษัทนี้ด้วยซึ่งเปิดมาปีนี้เป็นปีที่9จะเข้าปีที่10ละเราเพิ่งจะรู้เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับแล้วพี่เขาก็แนะนำผมว่าที่นี่มันสามารถที่จะช่วยประหยัดแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับแล้วเขาก็นัดผมเนี่ยเข้าไปยังบริษัทเพื่อที่จะไปฟัง เขาเรียกว่าฟังข้อมูลนะครับของธุรกิจนี้นะผมก็รับคำเชิญแล้วก็เข้าไปที่บริษัทนะครับจากนั้น ก็ไปเจอนะครับคฤหาสน์หลังใหญ่มากๆนะครับหลังใหญ่มากๆซึ่งแรกๆเนี่ยผมคิดว่ามันคือโบสถ์หรือเปล่านะครับมันคือ สถานที่ที่เขา จัดงานอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันสวยแล้วก็เป็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นนะครับคือตั้งแต่ประตูเข้าตั้งแต่กำแพงเลยคือกำแพงสูงแล้วก็ขาวแล้วก็ดูแบบ หรูมากนะครับแล้วพอเดินเข้าไปข้างในเนี่ย ก็เจอแบบ สวยมากนะครับการตกแต่งข้างในนี่คือสวยมาก ก่อนที่ผมเข้าไปครั้งแรกเนี่ยคือรู้สึกงงๆนะครับว่าเอ๊ะเรามาที่นี่นะครับเรามาทำอะไรนะครับแล้วที่นี่เขาจะให้อะไรเราหรือเปล่านะครับไปคือเพื่อจะไปเอาอย่างเดียวก่อนนะครับทีแรกนะครับว่าจะไปอยากจะประหยัดนะครับอยากจะประหยัดอยากจะประหยัดครับแล้วมีโอกาสนะครับได้ไปฟังท่านประธานนะครับเคนนะครับซึ่งพูดอยู่บนเวทีซึ่งครั้งแรกเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าท่านคือประธานคือเจ้าของบริษัทคือเจ้าของคฤหาสน์หรูหลังนั้นนะท่านมาพูดมาคุยนะครับในส่วนของ ข้อมูลนะครับธุรกิจนะครับเรียกว่าเป็นการบอกเล่าในเรื่องของแผนการตลาดท่านเป็นคนที่มาพูดด้วยตัวของท่านเองนะครับวันนี้เราจะเห็นว่าหลายๆบริษัทเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ย คนที่มาพูดนะครับจะเป็นในส่วนของทีมโค้ชต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผนการตลาดแต่ที่นี่ครับท่านประธานนะครับท่านสรวัตรไพศาลสรวัตรหรือบอสเคนของเราเนี่ยท่านมาพูดด้วยตัวของท่านเองนะครับเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันรู้สึกประทับใจโอเคนะครับในก้าวแรกที่ผมเข้ามาแล้วนะครับว่าท่านประธานนะท่านลุยงานเองทำงานเองนะครับ วันนี้นะครับ พอผมเข้าไปฟังผมก็รู้ว่าเอ๊ะนะครับบริษัทนี้เขาทำธุรกิจในแนวของ Network Marketing หรือว่าธุรกิจเครือข่ายนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับคิดว่าหลายๆคนเนี่ย อาจจะปิดใจนะครับเมื่อรู้ว่า มีการชวนเราไปทำธุรกิจในแนวของ MLM หรือว่าธุรกิจเครือข่ายแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเนี้ยมันจะเป็นธุรกิจที่ เขาเรียกว่าจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับของพวกเรา นะครับทุกๆคนให้ มี อิสระมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่ต้องการที่จะเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานถูกต้องไหมครับซึ่งธุรกิจเนี่ยมันจะตอบโจทย์มากธุรกิจเนี่ยอาจจะ เปลี่ยนเรานะครับให้เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าให้เป็นเจ้าของระบบให้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การตลาดแบบเครือข่ายได้แล้วก็ธุรกิจเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะใช้เงินลงทุนที่ต่ำในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับผมแล้วก็เป็นธุรกิจเดียวนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่คนรวยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำกันแล้วก็เป็นธุรกิจที่สามารถที่จะให้สร้างเขาเรียกว่าเป็นความฝันของเราให้เป็นจริงนะครับและเป็นธุรกิจที่จะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนานะครับความเป็นผู้นำของเราด้วยนะครับวันนี้พอผมเข้าไปฟังท่านประธานพูดเนี่ยทำให้ผมเห็นภาพแล้วก็นึกนะครับ เห็นเขาเรียกว่า สิ่งที่บริษัท Top Up Tourist เนี่ยหรือท่านประธานเนี่ยได้คิดค้นแล้วก็ก่อตั้งขึ้นมานะครับเป็นบริษัท Top Up Tourist แล้วก็ท่านได้คิดค้นระบบเรียกว่าเป็น แพลตฟอร์มเนาะที่เรียกที่ชื่อว่า ITX ซึ่งเป็นระบบหรือว่าแพลตฟอร์มที่ได้รวบรวมนะครับระบบหลายๆอย่างเนี่ยไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฟินเทคนะครับแรกๆผมเข้าไปฟังเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีระบบแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งฟินเทคเนี่ยก็คือการที่เราสามารถที่จะทำธุรกรรมนะครับ ถอนเงินโอนเงินหรือว่าเบิกเงินเติมเงินจ่ายเงินได้ เนี่ยครับวันนี้แพลตฟอร์ม ITX ของเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เปิดใจผมเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีระบบนี้ซึ่งปกติเนี่ยเราเข้าไปในบริษัทต่างๆเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะใช้ระบบตรงนี้ในการเบิกถอนโอนเติมจ่ายนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะมีการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารไปนะครับแต่วันนี้ที่นี่นะครับมีระบบฟินเทคเข้ามาให้เราได้ใช้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่เขาจะมีระบบ ในส่วนของ e-commerce นะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะซื้อขายสินค้าแล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับ สินค้าต่างๆหรือว่าซื้อขายผ่านระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งวันนี้ครับแอปพลิเคชัน ITX ของเราก็สามารถที่จะทำได้เป็นสื่อที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยได้นำสินค้าบริการต่างๆนะครับมาลงขาย นะครับตรงนี้ คือเป็นอีกหนึ่งนะครับที่ผมตัดสินใจนะครับเลือกมาพิจารณาในการที่เข้ามาร่วมกับบริษัทอัพริว่าเฮ้ยเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับเป็นธุรกิจที่ล้ำแล้วก็นำสมัยเป็นแพลตฟอร์มซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าแพลตฟอร์มเนี่ยธุรกิจนี้มาแรงแล้วก็มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับมาแรงแล้วก็มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมดูนะครับคือผมจะดูบริษัทหมดเลยนะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัทอาร์เป็น partner นะครับสิ่งที่ผมดูก็คือผมจะต้องดูว่า บริษัทเนี้ยถูกต้องตามกฎหมายไหมแน่นอนครับบริษัท Top Up ธุรกิจของเราครับได้จดทะเบียนนะครับทำธุรกิจตามที่กฎหมายกำหนดละแล้วก็ได้รับใบอนุญาตจากสคบเรียบร้อยครับตรงนี้ระบุว่าของเราเนี่ยขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชันไม่ใช่ขายอาหารเสริมเครื่องสำอางเหมือนที่อื่นที่ผมเคยทำมานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของบริษัทนะครับเขามีตัวตนจริงๆคือเราไปเจอท่านประธานหรือเจ้าของบริษัทที่ไปยืนพูดนะครับบนเวทีให้เราฟังนะครับไม่ใช่ ไปให้โค้ชหรือว่าโนมินีต่างๆเนี่ยที่มาเป็นตัวแทนบริษัทแล้วก็มาพูดให้เราฟังแต่ท่านมาพูดด้วยตัวของท่านเอง นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัทอาร์ทรีครับเป็นบริษัทที่เปิดมาแล้วนะครับ ระยะเวลาค่อนข้างจะนาน นะครับนั่นก็คือปีนี้เข้าสู่ปีที่9ละ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่จะมาทำให้ผมเนี่ยนะครับตัดสินใจนะครับ แล้วก็พิจารณาในการที่จะเข้ามาร่วมกับบริษัทที่นี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือที่ตั้งหรือสถานที่เนี่ยวันนั้นที่ผมไปเนี่ยคือผมไปเจอไปเห็นด้วยตัวผมเองว่ามันเป็นคฤหาสน์นะครับหลังหนึ่งนะครับราคา500ล้านบาท500ล้านบาทซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Millionaire Club ที่ท่านประธานเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้ไปใช้พื้นที่ตรงนี้นะในการจัดประชุมนะครับจัดสัมมนาและทุกคนเข้าไปเนี่ยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็คือเหมือนกับเป็นบ้านของเราเราสามารถที่จะเดินเข้าไปเนี่ยใช้พื้นที่ทุกตารางวาของบริษัทนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็สินค้าของที่นี่นะครับมันไม่มีสินค้าเหมือนที่อื่นเนี่ยของเรามันเป็นเทคโนโลยีมันทันสมัยมากๆเราไม่ต้องไปสต็อกนะครับมันต้องไปแบกสินค้าเราไม่ต้องไปแพ็คสินค้าเราไม่ต้องจัดส่งสินค้าเหมือนอดีตที่ผ่านมาที่ผมเคยทำ นะครับเพราะว่าที่นี่ของเรา ธุรกิจเป็นแพลตฟอร์มเนาะเป็น ITS นะครับซึ่งหัวใจสำคัญของเราก็คือแพลตฟอร์มตรงนี้ที่จะสร้างรายได้กับเราและที่สำคัญคือมันมีหัวเจาะนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยทำการตลาดได้ง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปจดจำสรรพคุณนะครับสินค้าหรืออาหารเสริมต่างๆไม่ต้องไปจำนะครับวันนี้ง่ายๆก็คือเรามีหัวเจาะก็คือ Sim Pro VIP นี่แหละนะครับที่เราได้จากเครือข่ายยักษ์ใหญ่สีแดงมาให้พวกเราเนี่ยได้ใช้ทำการตลาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับส่วนระบบนะครับเราจะเห็นว่าเรามีระบบ ที่ง่ายต่อการทำงานก็คือการทำออนไลน์วันนี้เราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำงานตรงนี้ได้มันสะดวกครับผม
ขออภัยนะคะโค้ชลาเต้ ขออนุญาตโค้ชลาเต้นะคะเหลืออีก1
ครับ
นาทีค่ะ
โอเคขอบคุณครับแล้วก็ ของเราปลอดภัยเราไม่ต้องเดินทางไม่มีความเสี่ยงด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายได้ที่นี่ครับที่นี่เขาจ่ายให้เราจริงๆครับแล้วก็ไม่จ่ายแบบ overpay เขาคือตามแผนการตลาดเลยนะครับซึ่งการจ่ายรายได้ที่นี่ก็คือถูกกฎหมายนะครับแล้วก็บริษัทเรียกว่าสคบเนี่ยคือรับรองแล้วก็ให้อนุญาตให้เราเนี่ยทำธุรกิจตรงนี้ได้ ทำธุรกิจตรงนี้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราสบายใจอะนะครับทุกอย่างที่ผมพิจารณาเนี่ยทำให้ผมตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมกับธุรกิจที่นี่ได้ง่ายขึ้นคิดว่าวันนี้นะครับคนใหม่ที่เข้ามาฟังเนี่ยนะครับก็ลองเอาตรงนี้ไปพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้รับข้อมูลมาบ้างแล้วครับวันนี้เรามารับข้อมูลที่นี่เพิ่มเติมมารับสิ่งดีๆนะครับจากผู้นำเราที่มาถ่ายทอดวิธีการแล้วก็เทคนิคการทำงานครับวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับวันนี้ที่นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวโอกาสสุดท้ายก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นง่ายๆนะครับที่นี่ธุรกิจเราเป็นอะไรง่ายมากๆครับการเปิดใจครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับไปตลอดกาลเราอาจจะมี passive income นะครับอาจจะเกษียณได้ไวขึ้นนะครับที่นี่เราก็จะมีเขาเรียกว่าทีมโค้ชเนาะคอยสอนคอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีห้องเรียนดีๆแบบนี้ให้กับเราครับตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับไปจนถึง 4 ทุ่มเลยนะครับใครที่เห็นโอกาสตรงนี้ก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามาแล้วก็ลองศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำครับแล้วก็สามารถจะปรึกษากับคนที่แนะนำเรานะครับตรงนี้เรามีทีมงานนะครับคอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนนะครับวันนี้สำหรับผมก็ มาแชร์ก็แบ่งปันนะครับประสบการณ์ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจนี้นะครับสามารถที่จะขึ้นตำแหน่งแล้วก็ทำตามเป้าหมายของแต่ละคนได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอขึ้นไมค์ให้กับMC ก่อนนะครับขอบคุณครับพี่โอ๊คครับ